เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ
ว้าวผมเอง Blippi ดูซิเราอยู่ที่ไหนว้าววันนี้มาที่ศูนย์ดิ่งพสุธาในร่ม iFly Seattle Washington เจ๋งสุดๆเลยใช่การดิ่งพสุธาในร่มใช่การดิ่งพสุธาปกติคือเรากระโดดจากเครื่องบินว้าวฉันกลัวแล้วอ่ะ <laughs> แล้วก็กางร่มชูชีพลงมาที่พื้นแต่วันนี้เราจะดิ่งพสุธากันในนี้ครับใช่มีพัดลมยักษ์คอยเป่าลมขึ้นสูงสูงให้เราลอยวันนี้เราก็บินได้แล้วเจ๋งใช่แล้วผมตื่นเต้นมากเลยตามมาสิ เฮ้ย
iFly ขอต้อนรับ Blippi
ว้าวขอบคุณมากๆเลยครับ
ขึ้นไปที่ลานการบินได้เลย เราพร้อมจะพาคุณไปบินแล้ว
เอาละไปกันเลยตามมาครับ ลานสำหรับดูการบินโอ้โห ลานการบินอยู่บนนี้นี่เองนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นสุดๆเลย ว้าวอยู่นี่เองว้าว นี่คือลานบินใช่เรานั่งดูตรงนี้ส่วนนี้ คือหอสำหรับบินโอ้โหตื่นเต้นจังเลย โอ้โหดูสิในหอสำหรับบินมีลูกบอลหลายสีเต็มไปหมดเลยมีของเล่นด้วยครับโอ้นึกออกแล้วเราเปิดหอสำหรับบินดูว่าของชิ้นไหนลอยขึ้นมาก่อนดีกว่านะ <laughs> ตามมาเลย ว้าวว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อนสวมอุปกรณ์นิรภัยก่อนนะนี่อยู่ตรงนี้ไง เรามีตู้เก็บของสีเหลืองว้าวว้าว ใช่อันนี้แหละ <laughs> เอาละ ได้แว่นกันลมแล้วนี่ไงโอ้โหชัดแจ๋วเลยอ่ะ <laughs> ป้องกันตาเราเยี่ยมเลยส่วนนี้ก็ฟองน้ำอุดหู ใส่ไว้ในหูเรียบร้อยม้วนเข้า ใส่ในหูอีกข้าง อุดทั้งสองข้างแล้วต่อไปก็เข้าไปข้างในได้ดูซิว่าชิ้นไหนจะบิน โอ้โห ดูสิ <laughs> มีกล่องใส่ของซะด้วยมาดูซิว่าชิ้นไหนจะบินขึ้นมาก่อนนะครับ รู้สึกว่าเราจะมีลูกตะกร้อด้วยนะสีน้ำเงินกับสีชมพู โอ้โห โอ้มีเป็ดยางด้วยล่ะครับเฮ้ยดูสิไก่ย่างก็มีนะ <laughs> เอาละดูทางนี้สิ ว้าว ลูกบาสเกตบอลลูกใหญ่ว้าว <laughs> เอาละเปิดเครื่องดีกว่าแล้วดูว่าลูกไหนจะโอ้โห ว้าวได้ยินไหมครับ ว้าว ลูกบอลพากันขยับแล้วโอ้โห ต้องเก็บบอลให้ได้ เฮ้ยนึกออกแล้ว ผมน่าจะเทน้ำออกนะแล้วดูมันลอยกลางอากาศ <laughs> พร้อมนะ ว้าว ว้าว เห็นหรือเปล่า มันลอยกลางอากาศเลย ว้าว <laughs> เอาไว้เจอกันนะเจ้าหยดน้ำ <laughs> มันลอยขึ้นไปสูงมากๆเลยเทอีกดีกว่า ว้าว เดี๋ยวเทอีกผมจะเล่นอะไรให้ดูนะ ว้าว ว้าว ฮ่าฮ่าว้าว ตกใส่ผมใหญ่เลยโอ้ย เปียกหมดแล้วโอเคดูนี่นะครับเอาละ ตอนนี้ผมมีที่ฉีดน้ำอยู่ตรงนี้ สูบน้ำขึ้นมา เรียบร้อยสูบน้ำจนเต็มแล้วพร้อมนะ ว้าว ปกติถ้าเราฉีดออกมาน้ำจะพุ่งไปไกลมากแต่ดูนี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ว้าว น้ำเต็มไปหมดเลยล่ะครับ <laughs> ว้าวของเล่นพวกนี้เล่นแล้วสนุกดีเห็นตอนที่น้ำถูกลมพัดแรงๆจากด้านล่างไหมล่ะครับเห็นไหมแต่ที่นี่ไม่ได้สร้างเพื่อเล่นของเล่นเท่านั้นนะครับยังใช้ลมยกร่างกายของเราให้ลอยกลางอากาศได้ด้วยงั้นเราไปเรียนวิธีเล่นกันในห้องเรียน <laughs> โอ้โห แล้วนี่ต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
เอ๊บลิปปี้นี่เป็นวิดีโอแบบรวบรัดแนะนำสิ่งที่ควรรู้แล้วไปเหินเวหากัน
โอ้เยี่ยมเลยเอาละมาดูวิดีโอกันก่อน <laughs> โอ้โห วิดีโอสนุกมากเลย
เอาละ Blippi รู้วิธีเหินเวหาแล้วนะ
<laughs> ใช่ น่าสนุกมากเลยครับ
เอาละไหนตอบสิ
โอเค
นี่แปลว่าอะไร
กางขาออก
ถูกต้องแล้วนี่ล่ะ
งอเข่าลง ส่วนนั่นทำตัวผ่อนคลาย
ใช่ถูกต้องกฎข้อแรกคือ
เงยหน้า
ถูกต้องดูคุณพร้อมแล้วไปสวมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเถอะสวมหมวกนิรภัยแว่นกันลมชุดนักบินเชิญได้ครับ
โอเค เอาได้เลย ต้องสวมชุดนิรภัยให้เรียบร้อยซะก่อน แล้วค่อย บินได้ เย้ โอเค มีอุปกรณ์ให้ใส่เยอะเลย อันนี้คือชุดนักบินครับ นี่หมวกนิรภัย ส่วนนี่แว่นกันลม และฟองน้ำอุดหู <laughs> โอเค 3 2 1 ว้าว ดูสิ เย้ ดูเป็นยังไงบ้าง ว้าวผมพร้อม เหินเวหา ไปหอสำหรับบินกัน ต่อไปคือการบินสูง จะบินขึ้นสูงๆเลย ว้าว โอ้โห สนุกมากๆเลยครับ เอาละ มาดูมืออาชีพเล่นให้ดูบ้าง มันต้องสนุกแน่ๆเลย โอ้โห ดูขนาดของเครื่องสิ ว้าว ใหญ่มากเลยอะ <laughs> โอเค เริ่มได้เลย โอ้โห ดูฝีมือซะก่อน <laughs> โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เห็นเขาบินขึ้น ร่อนลง หมุนรอบตัว แล้วเลื้อยไปมาล้อเล่นไม่ได้เลื้อยนะท่าทางเขาถูกเป๊ะเลยใช่ เจ๋งมากเลย ผมสนุกมากครับ อยู่ในนั้น ลมซึ่งแรงมากๆปะทะลำตัวกับหน้าอกพอผมย่อตัวลง มันก็ลดระดับลง และพอกางแขนออก ก็ลอยขึ้นมาใช่ เพราะมีพื้นที่ผิวสัมผัสมากขึ้น ว้าว สนุกจริงๆ <laughs> อยากเล่นอีกรอบซะแล้วสิเนี่ย <laughs> ว้าว
Blippi คุณเก่งมากเลยครับ
โอ้โห
นี่เป็นใบประกาศการบิน และยินดีมากถ้าคุณจะกลับมาเรียนเทคนิคเพิ่มเติม
ดูสิเนี่ย โอ้โห ใบประกาศการบิน
เรียนรู้เร็วเก่งมาก
ขอบคุณมากเลยครับ ว้าว ผมได้ใบประกาศรับรองเพราะผมผ่านการบินที่ iFly ด้วยล่ะ เย้ <laughs> สนุกมากเลย ที่ศูนย์ดิ่งพสุธาในร่ม iFly Seattle Washington ว้าว เจ๋งสุดๆ ตอนที่ลมตีปะทะขึ้นจากพื้น ผมเข้าใจแล้วว่าเวลาบินเนี่ย มันเป็นยังไง ว้าว ว้าว <laughs> สนุกมากๆเลยครับ แต่ต้องปิดรายการแล้ว แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ พร้อมไหม BLIPPI Blippi เก่งมาก เอาละแล้วเจอกันนะ bye bye ว้าว <laughs>